สวัสดีครับผมมาอยู่ในล็อกเกมเมอร์ทีวีกันอีกแล้วหลังจากที่หายไปกันเกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะเพราะว่าสอบกลางภาคกันอยู่ นะฮะ เราจะไปไหนดีเนี่ยกันมา โอ้โหโอ้โหลบลบเสียงกันเทพเดี๋ยว เฮ้ย แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ทางแม่งนะเดี๋ยวตอนตรงนี้แหละเดี๋ยว จะไปไหนกันดี กาเลตเอาไป ไปชิคโชว์นะกันเพราะว่าเราจะไปแข่งกันบดีเบย อืม อ่าพอดี ตรงนี้พอดีด้วยเหรอ เอ้าโหวันนี้ ชนชน นี่นะ โอเค ให้ดี เล่นก็นะฮะมันก็เหมือนการแข่งรถธรรมดาธรรมดา นะครับ วิ่งแซงแซงสิเออ อะไรเราแซงเหรอแซงเหรอ มันลื่นๆอย่างวะ เออชนแม่งเดี๋ยว วะอยู่อันดับสามเหรอไม่ยอม เฮ้ย นี่เซียน อะไรวะ เอ้าทำไมมันลดความเร็วจังวะ กินหอยแล้วอยู่อันดับสามเร็วๆแซงเร็วๆ มีอยู่สี่รอบ โอ้งานงอกเลยทีนี้สี่รอบเนี่ย อ้าวเอ้ยโอ้โหโอ้โหช็อตเด็ดกลางกีฬา อืมกดเกณฑ์กลางกีฬาด้วยช็อตเด็ดรถชน เดี๋ยว ยังไงก็ต้องนะ นี่นี่นี่ นี่นี่ก็เรียกว่า โคตรเตียนเกลียนโต๊ดนะ อันดับสองแล้ว อ้าวฉันชนแล้วพี่ ผมแรงเองใจเย็นๆเฮ้ย เฮ้ยอุ๊ย โอ้ยเร็วๆครับ อ๋อรถมันจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ มีตังค์อยู่สองแล้วก็บาทตกแต่งส้นตีนเลยนะเอ้ยอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชน ชนนี้ไม่ได้นะน้อง อ่าเหลืออีกสองรอบครับผมแก้ตัวได้ แก้ตัวได้แก้ตัวได้ แก้ตัวได้ แก้ตัวได้ เอ๊ะอะไรแล้วเออเอาชนอีกเอา ชินชินกันไว้ฮะเดี๋ยวเราก็แข่งเยอะๆก็ได้ตังค์นะครับ เฮ้ย นะครับ เคล็ดลับเป็นไงเวลาเข้าคลองโค้งเสร็จปุ๊บเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ยให้กด เอ่อไปอีกทีนะฮะแล้วมันจะเรื่องให้แต่ว่าถ้าไม่กดเนี่ยมันจะจะรีสตาร์ทเครื่องใหม่รอบ อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น หนูใจเย็น รีรถกัน เฮ้ยเหลืออีกรอบเดียวด้วยเนี่ย เร็วโคตรเสียรถเสียน เร็วครับเดี๋ยวจะรีบโชว์นะฮะแป๊บนึงเดี๋ยว เฮ้ย เอาเอาเฮ้ย กดรถไทยกดรถไทยเข้าใหม่ สวนเล่นแม่งอะ เดี๋ยว เอาละฮะ ระหว่างในออฟ speed ภาคแรกกับภาคสองเนี่ยผมถนัดภาคแรกมากกว่าเล่นบ่อยนะเอาไง ไปละ เลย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 รถแรงรถแรงโทษโทษโทษรถแรง รถมันแรงเกิน โอเค drift ใหม่อีกรอบ นะฮะเมื่อหลังจากที่เราแข่งแต่ละอย่างเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยด่านแต่ละด่านจะอัปเกรด เอ่อ ด่านให้นะฮะเดี๋ยวนะ อืมเดี๋ยวนะเราจะตกที่โลเนี้ยแหละ อืมแล้วระดับที่เราอะเดี๋ยว นี่พันเก้าพันเก้าไอ้ตัวนี้ไม่ได้ว่าตัดใครเข้าเส้นชัยก่อนว่าตัดคะแนนนะว่าใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่ โอ้โหถ้าชนแล้วได้คะแนนดิฟเนี่ยถือว่าเสียดายนะฮะก็คือแบบว่า ถ้าชนเนี่ยแล้วคะแนนดิฟมันจะหายทันทีนะฮะโอ้ได้ที่สาม มีโอกาสแก้แค้นเลย เห็นไหมเนี่ยโอ้ เฮ้ยเราต้องไปแก้เราเราต้องแก้มืออีกรอบแก้มือแก้มือ นี่ นะ โอ้โหโอ้ย โหได้คะแนน เฮ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบโอ้โหได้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 ไว้ห้าพันครับ โอ้ หกพันจ้าหกพัน นี่คันที่ได้ที่หนึ่ง โหมาใหม่ โหเอาใหม่เอาใหม่รอบโอ้ ใหม่อยู่ได้ อืมเบรกเลย นี่อย่างงี้นี่ Yes เกมเซอร์เคิลอ้าวพี่พาย อุ้ยอันดับสองเอาใหม่เอาใหม่โห เราจะได้อันดับหนึ่งครับไม่เอาอันดับตรงอันดับสองอะไร ไม่อยากแพ้ต้องต้องเล่นต้องเล่นใหม่ นะ ไม่อยากแพ้ต้องเล่นใหม่ไม่อยากแพ้ต้องเล่นใหม่ เราไปไหนไปเอ้ยอย่าเพิ่งดิ นี่คือเขาวะ โอ้โหได้ที่สองแล้วช่างแม่งแล้วไอ้ด่านดิวเนี่ยโอ้ เป็นบ่อยเลย เฮ้ย ช่างแม่งแล้วโอ้ ที่อื่นก็ได้ เอาไว้ต้องแข่งว่าต้องคงแล้วการรถเล่นด้วย มีอะไรบ้างบนที่ช็อป แพนฟอร์เมชั่นอ่ะโอเคได้มา แพนช็อป อ่า บีบไตหาอะไรล่ะครับแม่ ชนหน่อยโอ้เดี๋ยว ชนชนชน ขับแรงมาหน่อย โอเค เอนจิน <coughs> มีอะไรมั่งดูดิ เออ มันคืออะไรวะอ๋อลองติดน็อตดูก่อนไหม เดี๋ยว ส่วน ส่วนไงวะ โอเคติดไปก่อนเอ่อ เนี่ยเพลน เอ็น เอช เค เดี๋ยวไหนมันแรงครับช่วยช่วยคอมเมนต์ให้กูที ผมผมเคยเห็น อาร์ เนี่ย เอาหน่อยตาหน่ะได้ได้เปล่าไม่ตังค์ไม่พอตังค์เหลือสองร้อยห้ายี่สิบห้าโอเค โอเคหลังนี้เราติด เครื่องนะฮะ มาแล้ว หรือเปล่านะเดี๋ยว body shop อีกแล้วเดี๋ยวก่อนไป body shop นี่ขอแข่งก่อนตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มีเที่ยว spin นี่คืออะไรวะ Street X อ่ะลองลองอันนั้นใหม่ Street X อ๋อลองไปเล่น spin ก็ได้อะ อ่าจากดูแผนที่นะโอ้เรื่องอธิบายไปไอ้รถสีไอ้รถสีส้มอ่ะ เห็นไหมฮะเราในแผนที่เนี่ยอุ้ยแรง ในแผนที่นะแล้วคือนั่นคือคู่แข่งเรานะฮะอุ้ย คู่แข่งเราถ้าเราชนหรืออะไรอาจจะได้ตังค์หรือไม่ก็ค่าในตัดเพิ่มนะครับ เฮ้ย ขอไปล่าแม่ก่อนได้ปะ นี่ไงรถคู่แข่งเรา นะฮะโดนบี้ตูดมา มาเลยชนได้ นี่ นี่นี่นี่ เย้ โอ้กูลบคิดไหมบอกว่าโอเค บายไปไปถือว่าพี่ไปไปนะน้อง อ๋อ งานงอกแล้วทีนี้เพื่อนท่านผู้ชม อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นนะครับได้มา โอเคเราอยู่คนเล่นกับมันเราจะไม่เราจะไม่ได้โดนเบียดกันนะฮะ โหไม่มีรถด้วยนะว่ามีการกักรถขึ้นแล้วโอ้ แหม ตรงนี้ทางลัดนี้ทางลัด ทางลัดนี่โหทางลัดนี่ถ้าถ้าไม่เป็นจริงๆนี่ชิบหายเลยอุ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วถ้าทางลัดถ้าไม่เป็นนะชิบหายบอกแล้ว ตัดหน้าได้ตัดหน้าได้แฮะเอาชิบหายแล้วโดนแซงอีก โอ้โห นี่ ที่สองอะใครที่หนึ่งวะ อ่าหานั่นแน่ๆเลยอยู่ข้างหน้าวะ นี่ต้องแซงต้องแซงต้องแซง อ๋อไอ้สันไอ้คันส้มเอง ไอ้ระยำส้มแม่ ไอ้เหี้ยโอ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 ้โหโอ้โห ต้องมีแบบเวอร์ชัน จี ที เอ เหมือนของเอ่อ จี ที เอ V เนี่ยมันจะมีตัวละครหนึ่งอะ ขับรถแล้วมันจะมีเหมือนสัมผัสพิเศษเวลาขับรถนะฮะ สามารถ slow motion ระหว่างการเฉียดรถได้ประมาณนั้นนะครับ โอ้ยน่าจะมีอย่างนั้นนะเนี่ย โอเค มาทางเดิมเลยว่ะ แป๊บเดียวแล้วมันจะถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย นี่โค้งหักศอกนะครับ ขนาดโค้งหักศอกใจเย็นใจเย็น บอกแล้วใจเย็น เฮ้ยนี่ โอ้โห winner สองนาทียี่สิบสองจุดยี่สิบเก้าวิแหม่โอเคฮะ ได้ตังค์อะไรวะ โอเคไม่ใช่แม่งโอเค นะครับ แม่เดี๋ยว โอเคฮะหลังจากจบพอเคสนี้แล้ว จอดรถดีๆก่อนให้จอดรถตามทั่วไปก่อนนี่ โอเคเดี๋ยว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะฮะแล้วก็ ส่วนนี้ก็โอเคฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ